เอาสักสักยี่สิบเจ็ดแล้วกันนะ ขาดทุนสามพัน
โอเค นะลูกค้าเก่ากันด้วยเอามาโอเคยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบเจ็ดอ่ะโอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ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 
ยี่สิบเจ็ดนะองค์นี้เนี่ยเจ้าของเอาทั้งหมด เก้าหมื่นนะครับ ก็ ต่อไปแปดหมื่นกว่าบาทเจ้าของบอกว่าเออลดได้แต่ไม่เยอะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเช่าพระกันที่แมคโครตรงถนนประชาอุทิศนะครับ ใกล้ๆซอยประชาอุทิศสามสิบสามนะครับวันนี้ลูกค้าโทรมาวันนี้ก็มาดูพระสององค์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้พระอะไรบ้าง อันนี้เป็นพระปกใบมะขามนะครับเป็นเนื้อทองแดง นะเลี่ยมทองมาแล้วเรียบร้อย ตรงด้านหลังเนี่ย ซ้ายมือเรานะครับประมาณสักเจ็ดนาฬิกาจะมีขอบปิ้นตั้งขึ้นมาอันนี้คือการพิจารณาดูว่าพระแท้หรือเปล่า ถ้ามีขอบปิ้นนี่ก็คือเป็นจากในบล็อกนะครับก็คืออันนี้แท้แน่นอนเลย ของเกทำไม่ได้นะ อันนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ปีหนึ่งหก เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกสร้างครั้งที่สอง สร้างเนื้อเดียวนะครับทองแดงรมดำจะมีตอกโค้ดทางด้านซ้ายมือเรา ตรงนี้ก็จะมีลั่นๆนิดนึงก็คือการรีดโลหะ แต่ว่าอันนี้ก็น่ารักดี ปกเนื้อขาม คู่นี้เอาเท่าไหร่พี่ เปิด
เอา เอายี่สิบแปดอะครับ
ยี่สิบแปดเหรอ
ครับ
แต่ราคาในใจผมนะก็คือ ก็ผมก็เช่าตามสภาพแล้วกันเอายี่สิบห้าได้ไหมพี่คู่นี้
อืมยี่สิบห้า
มันมันก็พระมันก็น่ารักแต่ไม่ถึงก็สวยแต่อันนี้มันมีลั่นนะน่าจะขายยากหน่อย
ครับ ยี่สิบห้าขาดทุนเยอะเลยอะครับ
เหรอ
ครับ เอาสักสักยี่สิบเจ็ดแล้วกันนะ ขาดทุนสามพัน
อืม แสดงว่าพี่ได้มาแพงนะ
ครับ
อืม
ก็เช่ามาตอนแรงๆนะ
เออเนื่องจากว่าองค์องค์นี้ก็จะแบบลั่นนิดนึงนะครับมันก็จะขายยากแต่องค์นี้ก็จะพอมีทางครับแต่ว่า โอเค นะลูกค้าเก่ากันด้วยเอามาโอเคยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบเจ็ดอ่ะโอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ยี่สิบเจ็ดนะองค์นี้
ครับครับครับ
ครับสำหรับวันนี้เช่าพระที่แรกนะครับก็ได้มาแล้วสององค์นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆจะมีอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปติดตามช่วงเย็นด้วยแล้วกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวช่วงนี้ก็มาดูสององค์ที่ได้ก่อนว่าเป็นพระอะไรนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่อีกที่หนึ่งนะครับเมื่อเช้านี้ไปมาที่แถวประชาอุทิศตอนนี้มาอยู่แถวแถว เขาเรียกว่าพุทธกาศนะครับก็มาซื้อพระเป็นหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญสามเหรียญนะ องค์แรกเลยเป็นเหรียญเสมานะครับหนึ่งเจ็ดเนื้อนวะ นะ นี่พร้อมทองด้วย เป็นพิงโกเลยนะครับอันนี้อืมเนื้อนวะโลหะ อันที่สองเนี่ยจะเป็น เหรียญ พัด เป็นเหรียญเอ่อจิกโกนะครับบล็อกสามก็คือ ปีหนึ่งหกนะครับ เนื้อกระไหลก็ก็จะเหมือนไม่เหมือนกับปีหนึ่งสองนะก็จะกระไหลคนละอย่างแต่ว่า หนึ่งหกจะไม่มีจานนะครับ หนึ่งหกจะไม่มีจานวิธีแยกอันนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่เนื้อนวะนะครับบล็อกมีดาว จะเป็นดาวต่ำจมูกจะเป๋ๆหน่อยเป็นบล็อกบังคับเลยนะครับถ้าเป็นนวะเนี่ยจะต้องบังคับเลยจมูกเป๋ๆดาวต่ำนี่ก็เป็นพระแท้ทั้งสามองค์เลยนะ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวต้องมานั่งคุยกับทางเจ้าของพระอีกทีนะครับว่าเจ้าของพระจะให้เท่าไหร่ ก็พระเรียบร้อยดีนะครับน่ารักดีแล้วก็เลี่ยมทองมา อย่างดีทั้งสามองค์เลย ก็องค์นี้ก็จะมีแบบปลายจมูกนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้สาระอะไรเพราะว่ากระไหลยังยังดีอยู่ เนี่ยเจ้าของเอาทั้งหมด เก้าหมื่นนะครับก็ ต่อไปแปดหมื่นกว่าบาทเจ้าของบอกว่าเออลดได้แต่ไม่เยอะ ก็เจ้าของบอกนั้นลดไปองค์ละพันแล้วกันนะครับก็เสร็จก็ดีลนี้ก็จบมาที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับใครมีเหรียญจิโกปีหนึ่งหกนะครับเสมาหนึ่งเจ็ดแล้วก็รูปไข่ปีหนึ่งแปดนะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดหรือมีพระองค์หลวงปู่โต๊ะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนึกถึงหน่องรอดพิทักษ์นะครับยินดีรับเช่าถึงที่นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างครับเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ